นี่ครับ
เท่านั้นเองนายเท่านั้นเอง
โอ้ บ้านของน้องผมครับ กระจุยกระจาย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ creeper บึ้มทางหลังเลยครับเอ้ยเล็กเล็ก ผมอย่างนั้น
ถือว่า creeper มาเบิ้มน่าเดือดมากเลยครับ
โอ้ย ผมเกลียด
ผมเกลียด
มากเลยค่ะไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย
ไอ้ชุบ
ไอ้พวก monster เนี่ยเกลียดมากครับ
ผมเกลียด creeper มากครับ
ตัวที่เกลียดที่สุด ครีปเปอร์ขี้บึ้ม ผมเกลียดมากมัน
ก็ ผมเกลียดไอ้ creeper บ้างครับ
ผมเห็นแล้วไม่ ผมเห็นแล้ว
ผมแขกเกม ไป
แป๊บหนึ่งกัน
ครับ
บึ้ม บึ้มง่ายกว่า
ใส่แล้วเนื้อ ใส่ค่ะ
โอ้ย ยิบก่อนแล้วกัน จุดชมวิว มาหยุด มาเดี๋ยวต่อ กันที่หน้านะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย